ดีลยอดเยี่ยมของครึ่งทางพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ พี่ๆคิดว่าเป็นใครครับ
มาร์ตินซูบิเมนดี้ครับคิดเร็วๆนะผมรู้สึกว่ามันเป็นจิ๊กซอว์ที่อาร์เซนอลตามหามานานอ่ะกับการมีเบอร์หกที่ทันสมัยรับรุกได้อย่างสมดุลเล่นบอลบนพื้นดีมีเทคนิคที่ยอดเยี่ยมรวมถึง การเปลี่ยนถ่ายจากรับเป็นรุกอ่ะ ถ้าถามผมอ่ะ ภาพของซูบี้อาจจะชัดหน่อยแล้วยิ่งผลงานของอาร์เซนอลนะตอนนี้มันก็ มันก็พิสูจน์ได้เห็นนะครับว่าเออพอมีน็อตตัวนี้เข้ามามีจิ๊กซอว์ตัวนี้เข้ามามันทำให้ทีมทีมมันดูสมดุลมากขึ้น
ถ้าเราดูนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้ดีตอนนี้เนี่ยจะมีก็มาร์ตินซูบิเมนดี้แต่ด้วยความที่เขาเล่นตำแหน่งกลางรับความโดดเด่นมันก็เลยไม่ได้ว่าขึ้นมาจับตาแต่ถ้าเรามองด้วยฟอร์มแล้วก็ประโยชน์ของเขากับอาร์เซนอลเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้เล่นได้มีประสิทธิภาพ เป็นหนึ่งในกุญแจดอกสำคัญที่ ทำให้ ผลงานของอาร์เซนอลแล้วก็เกมในสนามมันนิ่ง ถ้านับแค่ครึ่งซีซั่นผมมองว่าเขาค่อนข้างชัดเจนนะก็ฝากแฟนๆเหมือนเดิมนะคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาดูได้ ตามอัธยาศัย